ก็ดีบ้า
ไอโตเพื่อนรักกับพลังที่หาย
เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลยพวกเรารอดตายมาได้
มาถึงก็ไอโตะเพื่อนรักเลย มา
โอ้โหซากซากยานจากเมื่อกี้นี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ้าว
อะไรเดี๋ยวใครอะไรกัน เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวมีการบวกกันขึ้น
เอ้า เอ้าแล้วทหารพวกนี้ไปยิงเขาทำไมเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พวก พวกคนอื่นเหรอ พวกคนไม่ดีเหรอ เห็นมันเป็นตาสีแดงด้วยอะ
ไหนไหนไหน
หรือว่ามันโอ๊ย
นอกจากเราต้องเจอกับเอเลี่ยนเรายังต้องเจอกับคนด้วยเหรอ
เฮ้ยกดซีนั่งกดซีนั่งกดซีนั่ง
กดซีเพื่อย่อเอานี่เราต้องสู้กับคนด้วยเหรอเนี่ยมีคนไม่ดีด้วย
คนไม่ดีไปไหนคนไม่ดี
โอ้โหนี่คุณลุก เดี๋ยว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 คือคนไม่ดีนี่น่าจะไม่ขึ้นชื่อให้เห็น แล้ว
อ๋อคนที่มีออร่าหน้าไม่เหมือน
โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหคุณกิฟต์ยิงตายยากกว่าเอเลี่ยนอีกมนุษย์เนี่ย
สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์
เอาเอา
เอาไปกันแล้วเหรอ
เอาเอา
ไปกันยังไงวะเนี่ย
ตรงไหนเนี่ยกำลังเดินไปกำลังเดินไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็นึกว่าเราตามคุณกิฟต์อยู่ที่ไหนได้
นาย
เรา
โอเค
ตาบอดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ดูถึก ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคคนนี้เออพี่คือตัวละคร เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยรูปร่างคล้ายคุณกิฟต์อยู่
อ่ะฮะอ่ะฮะ
โอเค คนนี้ชื่อว่ามินาซัง ตอนนี้พวกเราสาม
โออะไรวะอะไรวะ โซลาเดส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราสามชาอาจจะอะกลับมาเล่นในเกมเอเลี่ยนอะไรนะโอ้ย
ไอ้ห่าเอ้ย
พูดไม่ทันจบโดนยิงกระหม่อมเลยเนี่ย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ อยู่ในกับเกเอเลี่ยนแบบ co-op นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ part สองแล้วนะคะ ตอนนี้มีพวกคนไม่ดีมันบวกพวกเรานะ เราต้องฆ่ามัน
เออแล้วจู่ๆพวกนี้มายิงพวกเราทำไมเนี่ย
มันบอกว่า
มึงขโมยยานกู
โอเคแล้วเก็บมาแล้ว โอ้ย เกือบหมด เกือบหมด
โอเคเราจะถือว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะ ตายหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะพวกนี้ drop ของด้วย เออก็ดีไปอีกแบบนึง
มีดอกของด้วยอ่ะ
เออมัน drop โล่กับกระสุนด้วย
เดี๋ยวผมกำลังไปเดี๋ยวผมกำลังไปรอก่อนรอก่อน
โอ้ยใครยิงเราใครยิงเรา
ยิงมันอยู่แต่คุณกิฟกระโดดตัดตัดหน้า โอ้ยถ้าจะดวลกับมนุษย์นี่ฉันใช้ snipe ดีกว่า
มี snipe ด้วยเหรอ
มันไม่ใช่ snipe หรอกแต่ scope มันเป็นของ snipe อ่ะ คือมันเป็นปืนกลแหละแต่เพียงแต่มันยิงทีละสามนัดเออรอด้วยเดี๋ยวอย่ารีบ คุณครูคุณครู ครูหายไปไหน
นะ ว่า เนี่ยโดนดึงกลับมาที่เดิมแล้ว
จับวาร์ปเลย เดี๋ยวเรา
โอ้ปืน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 
ไปไหนคุณกิ๊ฟไปไหนแล้วอะ
แล้วก็อยู่กับ เอ็น พี ซี เนี่ย
ตายตายละคุณครูเราหลงทางเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
คุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ฝั่งนี้ครับผม
อี
ไปเดินไปพลทหาร go go go
เอ๊ะเฮ้ย มีสัญญาณ
go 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 go
มนุษย์เหรอ
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
อ้าวปิดประตู ปิดประตูไปแล้วเหรอ
มันจะเป็น
สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์
กลุ่มคน
หุ่นยนต์นี่มันขับไม่ได้เหรออยากขับมากเลย
มันล็อกอ่ะมันบอกชิตล็อก
อืม
ทำอะไรสักอย่างสิ
แต่ว่าเราต้องหาทางไปทางอื่นหรือว่าเราแกะเราปลดล็อกไม่ได้เหรอไม่น่าได้
โอโนโอเนลโออะไรวะเนี่ยชื่อมันอ่านยากจัง
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ไปทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ไอ้โค
ไอ้ห่า
ไอ้โคนี่แก โอ้โหอะไร
อะไรอะ
อะไรอะไรก็ระเบิดทิ้งเนอะ เออแบบนี้ก็สวยดิ
อ้าวโซล่าขับได้ไงอ่ะ
ไหนไหนทำอะไรทำอะไร
ไม่รู้เราแค่สังเกตว่ามันมีไฟส่องมาที่หุ่นเราก็เลยขับซะเลยเราก็เลยเดินมาหาหุ่นแล้วปรากฏมันขับได้เฉยเลย
ไปเปิดประตูไปโซล่า
เอโดไปไปทำไรไปทำไร
เออยกขึ้นเออ
อ๋อ
โอ้
ไอ้ไอ้ ไอโอ
สุดยอดโซล่า โอ้โหคนเหล็กดีมาก
เอารีบเข้ามาแล้วคุณครู
เออแล้วก็ออกมา
ไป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 
มีหน้าที่แค่นี้หุ่นยนต์โห
เฮ้ยดูคุณกิ๊ฟคุณกิ๊ฟดู
มันไม่
อะไรวะ
คุณกิ๊ฟดูดิโดนอะไรครอบหน้าไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันโดนครอบหน้าอยู่ไม่ค่ะ
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
นี่มาสินค้านี่นะสินค้า พวกนี้มันยันมันทุกสินค้านี่
ฮะ
โอ้โหคนครอบหน้า
แต่เอาคนที่โดนเอเลี่ยนครอบหน้าอยู่ไปเป็นสินค้าเหรอ
ใช่ตามในภาคเอ่อภาคสี่ไง
โอ้โห
โอ้โหเลวระยำ
อืม
พวกนี้คือเอามนุษย์มาเป็น นั่นน่ะให้เอเลี่ยนครอบแล้วก็ส่งเป็นสินค้าถูกสตาฟเอาไว้แล้วไปผ่าที่โลกหรืออะไรนั่นแหละ
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
นี่แหละสิเอ
เฮ้ยระวังนะมันมีไข่บางฟองยังไม่ฟักอ่ะ
เก่งน่ากลัวมาก
เฮ้ยเฮ้ยงั้นก็ต้องดูให้ดีๆแล้ว คุณครูอย่าเดิน
ไปเลยเดี๋ยวก็เดิน
คุณครูอย่าเดินไป
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้โหโอ้
นี่ไงนี่ไง
สัตว์เนี่ย
โหโอ้โหมันมันจะสอดปากเข้าเราแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟเอฟ คุณครูแล้วแกไปเข้าใกล้ไข่นี่ไข่ไปเนี่ยเหรอ
ไม่มันวิ่งมันวิ่งสี่คูณร้อยมาหาคุณครูเลย
เออ
ว่ามันอยู่ที่พื้นเหรอ
เรามอง
ใช่
ใช่อยู่เพียงข้างล่างเรามองไม่เห็นเนี่ย
แต่ว่ามันมีตัวที่แบบออกจากไข่แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่มีตัวสิงอยู่มันก็เลยเดินเล่ร่อน โอ้มีแบบนี้ด้วยอันนี้น่ากลัวกว่าเยอะเลย
เมื่อกี้นี่กระโดดจะเอาลิ้นมาดันลิ้นเราแล้วใช่ไหม
เออ มันจะสืบพันธุ์ไงคุณน่ะ
คุณครู คุณครูเกือบไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้ทุกนี้เนี่ยปล่อยให้มันกัดกินเรา
เอ๊ะทำไมไอ้คอมพิว
เออ
ทำไมคอมพิวเตอร์นี่มันเรือนแสง
เรากดไปแล้วเรากดไปแล้ว
อ๋อเป็นเทปบันทึกเสียง
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวเล็ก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 
ไอ้ไอ้ไอ้ เผาไอ้อีอีอี โอ้ยแย่
เออ
ตายยังมันตายยังมันตายยัง
โอ้นี่เอาไฟเผานี่ยังไม่โดนเลย ไอตัวนี้นี่มันแสบจริงๆ
ไอ้พวกไข่มันนะใช้ปืนพกดีกว่าปืนกระสุน
เราไม่ได้เอา เราไม่ได้จะเอาปืนเนี่ยยิงใครเราเอาปืนเนี่ยยิงไอตัวเพราะนั้นน่ะ
ไม่บอกคุณครูอ่ะ
อ๋อ
เห็นคุณครูใช้ปืนปืนกลยิงไง
ปืนกลอะไรปืนลูกซอง
เออนั่นแหละเอาลูกซองยิงไข่เลยนะ
อ้าวก็ไม่เห็นแปลกอะไรเป็นเรื่องปกติของผม
มันไม่คุ้ม
นายนี่แบบไม่ประหยัดกระสุนเอาซะเลย
มันเป็นนโยบายการรองรับและการป้องกัน
ไอ้ ไอ้ไอ้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังบัง มันตายยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะตายแล้วมั้งเออตายแล้วตายแล้วหงิกแล้วหงิกหงิกเลย
โอ้ นี่ตอนเปิด
โอ้โหไข่ยังไม่ฟัก
ตายยังมาตายยังมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนระวังตัวด้วย
ตอนเปิดตัวสัญญาณนี้มีสองตัว
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร โอ้ตู้หูเจอตัวหนึ่ง
เอ้ย เอาได้ไงอยู่ที่โซ
ชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่าอ้าว
มันจะผสมพันธุ์กับเราอีกแล้วอ้า
นี่
โอ้โห
นี่เผามันหรือเผาคุณครูโซล่า คือแบบเห็นเห็นเลยแม่งเผาคุณครูไปด้วยเลยแบบ ถ้าเป็นถ้าเป็นชีวิตจริงคงจะแบบเฮ้ยไม่เราต้องระวังให้เพื่อนอันนี้แบบไม่ใช่อ่ะ
อ้าวมันเกาะคุณครูก็เผา
เฮ้ยเสียง
อ้าอ้ามันจะผสมพันธุ์อะไรนักหนาเนี่ย
คุณครูแม่งมีเสน่ห์ต่อพวกเนี้ย
เออ คุณกิฟต์นี่ยังไม่โดนเกาะ
ไอ้บ้าเออ
ยังไม่โดนเกาะมันไม่สนชะนีเว้ย
ถ้าโดนเกาะจะ
อ๋ออย่างนี้
อีเมนด้วยนะ
เป็นที่เงิบมากทั้งนั้นนะ
ไม่มีพิมพ์รหัสด้วยฮะ แล้วฉันไปเปิดอะไรเข้าเนี่ย
ได้แล้วเก๋อะ
ไทยที่ไหนล่ะ จะไปกดเปิดอะไรเข้าก็ไม่รู้
เจอไข่ก็ยิงทิ้งด้วยนะจ๊ะ
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนพกเลขสามลืม
มาไหนยิงให้ ไปโกนุ่มๆเข้ามาให้สาวล่างถึกมานี่เลยมา
โอเคทางข้าง หน้า สาวล้าน
ดาวล่างถึก
สาวล่างถึกนำให้เนี่ยอ่ะ แม่งโคตรเค
ไปเกมบุรีโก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  อะไรเนี่ยกดแท็บปะ
ที่ไหนเนี่ย
ชิ้นส่วน
อ๋อดูรายชื่อ
เกาะอันเล็กๆเหรอ
โอ้คอมอน
โอ้ที่นี่มันคืออะไรกันแน่โอ้กอดกันแล้วโอ้ที่รัก
อ้าว เล่นเปียวทำไมไปกอดกับคนนั้นอย่างนั้นล่ะ
ว่าเธอ
Are you sure you're okay?
โหมัดผมเป่าๆสองข้างอะเล่นเปียวหรือน้องไม้วะ
มันเปียทำไมเป็นชนเผ่าอะไรขนาดนี้
รันนี่ดำขึ้นนะ
โคตรโหดร้าย
ไอตานี่ก็เปลี่ยนไปนะ
แล้วดูทรงผมเธอดิ
เมากาวไงแลนเปียเมากาว
Okay?
แล้วไปยิงทำไมว่าเขากำลังสวงสวีทกัน
อ๋อ ได้ได้ยินตัวละครคุยกันแล้วสรุปไอ้ผู้ชายลั่นถึงนั่นน่ะชื่อโอนิว
โอนิวเหรอ แล้วผู้หญิงอะผู้หญิงชื่ออะไร
เออเบส เบสเบสเบสอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็นพี
โอนิวยังไงไม่เห็นจะเขียนว่านิวเลยเนี่ย
ซี ตัวนั้นหายไปไหน ไม่รู้มันออกฉันไม่
โอเนลอะไรอย่างงี้ปะ
แบบออกเสียงแบบนิวแนวแนว
น่าจะโอเนลอ่ะ
อะไรอะไร
อ๋อมันอ่อยอย่างนั้นแหละใช่เหรอวะ
ไม่รู้ ออกเสียงแทนได้หน่อยได้ถ้าออกเป็นนะ
โอเนลโอโอเนลโอเนลอะไรเงี้ยน่าจะออกประมาณนี้ไม่น่าใช่นิว
โอ้กล้องเต็มไปเลยกล้องเต็มไปหมดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้
ส่วนพวก เอ็น พี ซี วันนี้ไม่รอกันเลย
วันนี้
เออเธอชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวขออ่านหน่อยดิ
อีเบซีบอกเดินไปก่อน
เป็นอะไรสักอย่าง
บ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ่านไม่
ี
ค่อย
เบล
เออไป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 
เบลเหรอ
เบลอะไรเหรอ
ผู้หญิงชื่อเบลเหรอหรืออะไร
อืม B E L L A
เบลโล
ไม่รู้เดี๋ยวมันมีวิธีอ่าน
เฮ้ยโอ้
อ้าว
ว่าตัวจับสัญญาณของผู้หญิงเขาสีไม่เหมือนกับของพวกเราเนี่ยนะของพวกเรามันสีฟ้าแต่ของผู้หญิงมันสีเขียวอะ
เฮ้ย
อืมอืม
สีเขียวแบบเดียวกับของริปลี่อะ
แล้วดูเขาตายเออ
เฮ้ย
ลาก่อนเลยเจ้าผู้ดุมน้อย
วันนี้ตายเพราะอะไรเนี่ย
ตายเพราะความเกย์ที่มี
เฮ้ย
แกก็อยากแกก็อยากเกแล้วกันเดี๋ยวตาย
ไม่น่ารอด
เออ โซลัสดูตูดนาย
ความแก้แกเรียกไอ้พวกนั้นมาเกาะหน้าสาม
เฮ้ยพวกนั้นมา พวกนั้นพวกนั้นพวกนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหายตัวเดิน
พูดไม่ดีพูดไม่ดีพูดไม่ดี พูดไม่ดีพูดไม่ดีระวังระวัง แม่งมาเยอะด้วยประเด็น
พวกเรา พวกเราไม่มีที่กำบังเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกระจกด้านซ้ายมันร้าว ไม่ล้างไว้
ระวังนะแม่งอากาศอากาศอาจจะออกไปได้นะว่า
โอ้ยใส่สโคปยิงไกลก็ไม่ได้แปลว่าจะยิงโดนเลยปืนมันสายมากเลย
ได้ใจเย็นใจเย็นโอ้ บรสิทธิ์เพื่อนรักกำเนิดโคกเลย ไอโก้
ไม่เสียงอะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไป
นี่ยังไม่ตาย
เราไม่ยืนบวกเลยว่ะ
นี่ไง
คุณครู
เออ
มันตายแล้วแกเออโอเคตรงนั้นไม่เกี่ยว
เอาล่ะได้ชุดเกราะมาแล้ว โชคดีสำลีแปดตูนะจ๊ะ
ไอ้พวกนี้มันยิงง่ายจังวะ
ไปแล้วจ้าวิ่งแล้ว
วิ่งชนบวกเลยก็ได้
อ้าวกำ
โอ๊ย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 
เฮ้ยหุ่นนี้นั่นเกาะนั่นชุด เพื่อ ช่วยด้วย
คุณครูหันไปข้างๆคุณอ่ะโซล่าช่วยโซล่าก่อน
โอเคช่วยช่วยอยู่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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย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 โอเควิ่งวิ่งถอยหลังเลยวันนี้นั่นชุด
โอเคโอเค อือ แน่นทรงแน่นชุดอะไร
เออ เอาเราวิ่งบวกฮัลโหลช่วยเราด้วยเราอยู่นี่
แน่นชุดเหรอ อ้าตาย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 ล้ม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครูอยู่ใกล้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเราช็อตมาแล้วเราช็อตมาแล้ว คุณครู คุณครูยิงใช้
เรากำลังยิงมันอยู่เรากำลังยิงมันอยู่เออโอ้โหล่วงเลยเห
thank you
โอ้
รอโอ้โหชุดแน่นมาก
ช็อตด้วยเห็นรอบ นี่
โอ้โหมันตายแล้วมันตายแล้วโอ้โหมีที่เพิ่มเลือดด้วย
ต้องกด
อ่ะแล้วไม่ช่วยก่อนนะเฮ้ย
F อ่ะ ไอพวกแม่ชุดต้องกด F อ่ะใช้ระเบิด
ไปแล้วเหรอ
ก็บอกว่าล่วงทำไมไม่ช่วยกันอ่ะหมดเลย
ไปหลายรอบเลยนะ
ไอพวกนั้นชุดต้องกด F เว้ยมันระเบิดทีเดียวมันตายเลยอ่ะ
เออเพราะมันเป็นมนุษย์ไง
สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์
ไปยิงแม่งไม่เข้า โอเควิ่งเนาะ
เอวิ่ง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 ใส่เกียร์หมาเลย
โอ้แนวคุณครู แล้วโซลัสนี่ลังท้ายปะเนี่ย
วด เอ็น พี ซี ร้านท้ายอยู่
เกาะเต็ม
เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยมันแบ่งกัน
เก็บเลยเก็บให้หมดแล้วเนาะโอเค
อ๋อโอเคโอเค ไปนี้
หมดแล้วแล้ว
ไปทางไหนไปทางไหนทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้อง ปืนกด
เดี๋ยวนะลืมกด
เออฉันโดนฉันโดนจับวาร์ป <laughs> มาอยู่ข้าง เอ พี ซี เลย
ไปทางนี้ทางนี้นี่
ใช่เหรอ
โอเคเปิดไฟละ
น่าใช่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผิดทาง
ไม่ได้ อ๋ออ๋อเปิดไม่ได้ อ๋อยิงยิงยิง
โอเค
โว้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 มันโว้มันมันดีมากดีมากกัน
อย่างที่คุณกิฟว่าระเบิดนัดเดียวจอดเลย อุ้ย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 แต่ไม่ฉันไม่รู้มันซ่อนอยู่ไหน
อยู่กูด้วยประเด็น
แบบนี้ต้น แบบนี้ต้นบวก บวก
เอ้า และโซล่าวิ่งเข้ามาตรงถังน้ำมันทำไม
ไม่รู้
เราเห็นมันวิ่งมาแล้ววิ่งตามมันเฉยเลย
ไม่รู้ อ้าว ใครจะไม่รู้ว่าจริงๆแถวน้ำผัดแล้ว
มันอยู่ไหนไม่ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันดูดันมากครับ
รู้
เหี้ยโอ้โหเราตายเลย
นะ
อ่านี่อ่ะมามามา
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าย
โอ้โห
ช่วยแล้ว
เก็บ เกาะด้วย
แรงมากเด้อ
ฉันเหลือระเบิดนัดเดียวอ่ะประหยัดระเบิดไว้ใช้ในยามคับขันด้วยนะ
โอเคอ้าวเฮ้ยปิดตู้ทำเดือยอะไรฉันยังไม่ได้เข้า
นึกว่าเข้าแล้ว โอเค กดรหัส
เปิดเลยเปิด
อ๋อมาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้
รหัสบ้าอะไรของนาย
โอเค เข้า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 รหัสอะไรวะง่ายเกิน
ปิดปิด โอเค เปิดแอร์หน่อยดีกว่า
ประตูเปิดแล้ว
อ้าวกัง
โอ้ที่นี่ห้องที่ไหนเนี่ยห้องเครื่องเหรอ
ค่อยๆนะทุกคนระวังตัวด้วย
เฮ้ย สัญญาณ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาระเบิดไปกินระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน นี่เอาระเบิดไปกินนี่แหละครับตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
นี่กล่องอะไรอ่ะอ๋อมีกระสุนมีกระสุนของ ของปืนล่างด้วย
เกโต้โคตรพีค
อันนี้อันนี้
มันแต่มันเติมแค่หนึ่งเองอะ
อืม
เฮ้ย
ระวังระวังพวกมันมาแล้ว
อย่างนี้นี่
อู้ด้านขวาก็มี
พวกนี้แน่นชุดเหรอ
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
ระวังระวังแน่นชุดแน่นชุด
แน่นชุดอยู่ไหน
อยู่ตรงไหน
อ๋อตายละตายละตายละ
ตายง่ายแฮะ เฮ้ยแบบวกกด
ยิงตายตายตาย
ที่ กดที่กระแทกเลย
ตาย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ค่อยถนัดกด control ย่อเลย
ไม่ต้องย่อก็ได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ชอบบวก บวกสดเลยอะ
ระวังระวังระวัง
เอา
โอ้ยเราตายแล้วเป็นกรรม
นั่นเหรอ
จะล้มบ่อน
ช่วงอะไร
เอา กดช่วยไม่ทันอะ
เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว เดี๋ยวหา
ไปพยายามเข้าคน ลุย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 
รีบไป checkpoint คุณครูจะได้คืนชีพ
ไปเลยไปเลยไปเลยจุด checkpoint หาดีๆมุมดีๆ go go โซล่าเกปุรี go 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 go
มันมีผีตาม <laughs> มันมีผีตามอยู่
เป็นวิญญาณตามติดวิญญาณยังตามนายมาติด
ไปไหน จะไปไหน อ่ะเฮ้ย
โอ้
โอ้โหเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วโอ้โหชิโต้
เฮ้ย
เกิดมาปุ๊บก็จะตายเลยอย่างแรก
เปิดมาก็จะตายเลยเหรอ
มันคุณครูเกิดหน้าศัตรูพอดีอ่ะ
เกาะเกาะอยู่นี่เกาะอยู่นี่ อ่ะ
คุณครูเกิดหน้าศัตรูพอดีมันก็เลยยิงเต็มหน้าเลย
โอ้ได้ ใช่ใช่
อร่อยเลย
โอ้ฉันลดเสียงเกมลงเยอะเลยไม่รู้มันอยู่ที่ไหนกัน
โอ้ใครยิงใครยิง
ไหนมายิงมาทางไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
อ๋ออยู่ในห้องนั้น ในห้องในห้องข้างบนข้างบน
ข้างบนน่ะ ตัวนี้เปิดไม่ได้
ข้างบนเหรอ
มันต้องมีทางเดินต่อเลย
ตายตายตายพวกแก มันอาจจะเป็นบริษัทคู่แข่งนะคะ ส่งคนมาเพื่อจะขโมยงานวิจัย
อืม
อื้ออะไรวะเนี่ย
ไม่ก็ไม่ก็อาจจะเป็น
อะไรวะ
คนของบริษัทเองแหละเพียงแต่ว่าเป็นหน่วยที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เองเป็นหน่วยงานบริษัทอัมบราคอร์ปอเรชั่น
อัมเบล่ามาอีกแล้วเหรอ
จำกัดมหาชน
แล้ว เมื่อกี้เหมือนฉัน
ขึ้น
ระวัง
โดนอะไร
ไปยังไงวะโซละ
ค่อยๆเดินไปตามทาง
อ๋อ
แล้วก็เดินมั่วไปตามทางเหมือนกันนะ
มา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  บอก อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้พวกนี้เยอะจะเยอะไปไหนเนี่ย
เยอะจริงอะไรจริงนะเนี่ย ตัวหน้าด้วย
โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับขอขอเวลานอกผม โอ้โหโอ้โหเอื้อล่วง
ไหนโซล่าอยู่ไหน
เอ้ย ข้างหลังข้างหลังเร็วๆจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอื้อ
โอเคเอาโซล่าตายเลย
เอา
บายโซล่าโด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหคุณเก็บตายโอ้
ใจเย็นพี่ใหญ่ในวงการที่เยอะ
โอ้โหโอ้โหเขาคุณครูข้างหลังข้างหลัง
ที่
คุณครูปล่อยให้มันเข้าข้างหลังแล้วยังไงเนี่ย
ไอ้ครู
ก็มันบังคับยากอ่ะมันไม่เหมือนบังคับโต๊ะคุณต้องเข้าใจ
โอ้
มา
checkpoint อยู่ไหนเนาะ
น่าจะมีจุด checkpoint อยู่ใกล้
อ่าข้าเกิดแล้ว
โอเค
ๆโอ้ดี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 
จุดเจาะเอ๊ะเฮ้ยวุดมัน
ไหนแดดอยู่ไหนแดดมันอยู่ไหน
เฮ้ยหลบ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 ยิงโดนถังน้ำมัน ตายหมดแล้วยัง
โอเคเฮ้ยตรงนี้มีเกาะของตรงนี้เกาะของเต็มเลย
เก็บเก็บเลยมันแบ่งกัน
ไหน
เราเก็บรถแล้วของเต็มแล้วเลยพนายมาเก็บไง
อ๋อ ยิงปืนเล่นแป๊บ
เอาก็ให้คุณครูมาเก็บเดี๋ยวคุณครูไม่เต็มคุณครู
ไหนไหนไหน
ล่าง
หมดแล้วมั้งเนี่ยหมดยัง ตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรเนี่ยไม่มี
แสดงว่าโซล่าเก็บไปหมดละ
ไม่ใช่ว่าคุณครูเต็มนะเอ๊ะนี่ปืนใหม่เหรอ อ๋อเป็นปืนกลอย่างเดียวไม่มีหัวสอง ไม่ค่อยคุ้ม
เฮ้ยเสียงใครยิงอะไรโอ้โหเจอเลยชัดเจนมาก ดีงามพระรามสี่
ไหนหามุมหลบ
อุ๊ยอ้าว
หลบ โอ๊ยเดี๋ยวจะโดนจับว้าเฉยเลย
เอาแต่ว่าเหมือนกัน
เนี่ยที่โอ้โห
โอ้โหโดนจับว้ามาอยู่ตรงหน้าศัตรูนี่นะใครเป็นคนคิดเนี่ย
นั่นดิ
ไม่รู้เหมือนกัน ไป
มันสำรวจศพอยู่นะนั่นน่ะไอ้นั่น
ตายเลยสำรวจศพ
เฮ้ยเกาะ เก็บเกาะแป๊บ
อะไรแตก
เช็ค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 เออ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหรอให้กดแฮกอะไรไปไม่รู้เมื่อกี้
โอเนลมันกำลังเปิดอ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ไอ้ห่า
เฮ้ยฝั่งนู้น ทางขวาก็มีเหรอ
อ้าวกำลังจะบอกว่า
โอ้โหคุณครู
เรากำลังจะบอกว่ามันกำลังระเบิดคุณครูถอย <laughs> ไม่ทัน
โอ้โหสายเกินไปแล้วคุณกิฟจะพูดอะไรก็เร็วๆกว่านี้หน่อย
อืม
<laughs> ขอโทษทีโทษที โอเค
ระเบิดเต็มหน้าผมนึกว่าแบบเอ้ย cutscene ขึ้นแบบว่าเอาไม่ใช่ตาย
อุ้ยทำไมมันเยอะแยะ
โอ๊ย โซล่าโซล่าโซล่า
นี่ อะไรอะไรอะไร
เราเราเราพื้นอยู่นี่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอเค
โอ้โห
โอเค ไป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 
เช็ด ไปเช็ดไปเนี่ยคุณครูจะได้คืนชีพ พูดเหมือนคุณครูนี่
เราคืนชีพแล้ว
มันอยู่ข้างหลังนายเนี่ยแหละตามตุยตูดอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
บาย
ไปไปไป
เคลียร์
ไม่ได้ละไป โอ้โหสู้กับคนอีกสู้กับเอเลี่ยนอีกอะไรวะเนี่ยดูดัน
เอ้ ย
ทางข้างหน้าไม่มีอะไร
ก็ต้องไปของเราก็ต้องไปของเราเออ
สงครามครั้งนี้นี่มันทำไมโหดเหี้ยมกระหึ่ม
โอเคเก็บของ
เอามากระสุนปืนเรา
อันนี้นี่กระสุนนี่อย่างนี้คุณครู
สี่สามหนึ่งแปดเก้า
นี่อ่ะกระสุน
อะไรวะเนี่ยรหัสอะไร โอ้โหฉัน
คุณครูกระสุนตรงนี้อีกอ่ะไม่เอาเหรอหรือหรือเต็มแล้ว
มันเต็มแล้วมันมองไม่เห็นด้วยประเด็น
ถ้าเต็มแล้วมันจะไม่ขึ้นเคลื่อนหมาย
โอเคเปิดขึ้นขึ้นข้างบน
อ๋อ
เก้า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 
ไอ้ห่าเอ้ยกระ
ตาย อยากได้อะไรก่อนตายไหมโซละ
โอ้
อือหือหือ
ต่อหน้าเลยนี่มาคนเดียวด้วย
เฮดโด
โอ้มาเอ้ยเดี๋ยวมาคนเดียวจริงดิ ก็มันมาคนเดียว
มันอาจจะเจ็บขาแล้วก็โดนทิ้งเอาไว้
เอางั้นเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่นี่
ไหนไหนไหน
กำลังไป กำลังไปกำลังไปแป๊บนึงโอ้โหมาติดทางอะไรตรงนี้เนี่ย
ปึ๊บ ตะไม่ตายด้วย อีกรอบเออ
ก็ได้มินอะไรวะ
วัด อยู่ดีอยู่ดีตะโกนด่าเฉยเลยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเห็นแล้วป้อมปืน
ระวังระวังระวัง
คุณเย็บทางขวามีป้อมปืนอัตโนมัติอยู่ด้วย
ไหน
เนี่ยนี่นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่นี่ ไอ้โต้ไหนวะเนี่ยมันไม่ตาย
ตามด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเราแฮกได้หรือเปล่า หันหลังได้ไหม
แฮกได้แล้วนะแฮกได้ดี
เออแฮกได้ เฮ้ยไม่ใช่แฮกเนี่ยทำให้มันหยุดทำงานไม่ใช่
อ๋อทำให้มันอยู่ทำงานไม่งั้นมันจะยิงเราตายอะไรประมาณนี้ป่ะ
เออไอ ป้อมปืนเนี่ยมันยิงแรงมากเลยนะทุกๆเกมมันจะเป็นงั้นหมดเลย และ
ไปไหน
อ๋ออย่าง
เกม
ต่อจ๊ะ
นี้นี่เอง
อันนี้
โอเค
เอ้ย
ไปไปทำไม frame rate แล้วลดตัวเลย
แย่ แย่ไปหมดยิงมั่วเลย
โอเค
โอ้ยโอ้ยเละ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 
เออปาระเบิดมันปาระเบิดมันปาระเบิดอุ้ย
โอ้โอ้ ระวัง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 
โอ๊ย
โอ้เราโดนยิง
reload reload
อยู่ไหนเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อยู่ด้านล่าง
ระวังระวังระวัง
โอ้โหข้างล่างทำไมมันยิงแรงจังมีป้อมปืนอยู่ข้างบน
นั่นน่ะเดี๋ยวเราแบบเกือบจะตายแล้วเนี่ยไม่รู้จะรอดปะเนี่ย ไหวปะวะไหวปะวะมีแล้วต้องมีแล้วต้องมีแล้ว
โอเค
ต้องค่อยๆหมอบต้องค่อยๆหมอบไปละ เดี๋ยวปุ่มหมอบปุ่มอะไรนะ
ซีซี
ว้า
เออ
ล่วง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 
ล่วงตรงไหนอะโอ้ล่วงตรงนั้นจะบ้าตาย
ล่วงหน้าป้อมเลยไม่เป็นไรไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย เดี๋ยวตายแล้วเกิดใหม่เอง
ถ้าพวกเรารอดนะ
เออ ที่ประจรหัวใจตอนนี้ไม่ไหวแล้วเออเออเออ
เดี๋ยวดิรถไฟฟ้าทำอะไรกับไอ้ป้อมปืนนี่ได้หรือเปล่าลองดูก่อน
เรียบร้อยแต่
เฮ้ย
แต่แต่
หยุดแล้ว
จริงป่ะ
โอ้แป๊บหยุดแป๊บเดียว
แล้วที่อยู่ในใจ
หยุดแป๊บเดียวโอ้
โอ้
เออเออโอเคหยุดแล้วหยุดแล้วเก็บคุณกิ๊บเก็บ
เอ้าลุย
ไป
ไปเออ
โอเค โอเคมันปิดแล้ว
โอเค
เออระวังด้วยเออ
เออ
โอ้โห
อ่าตรงไหนตรงไหนอยู่ไหน
โอ้
โอ้ยเราโดนอะไรยิง
เออเออเออ
โอ้โห
คุณกิฟพยายามเข้าคุณกิฟ
โอ้ย
โอ้ย
แถวนี้มีแถวนี้นี่มันเถื่อน
อ้าวเห็นอะไรมันตกแท้
บางเสียนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ยคิดว่าเอเลี่ยนโหดแล้วนะเจอพวกนี้นี่โหดกว่า เออะไรนะเอเลี่ยนมันโจมตีระยะประชิดไงแต่พวกนี้นี่มันโจมตีแบบทางไกลนะ โอเค
โจมตีด้วยปืนประเด็น
พิมพ์รหัสแล้ว
เปิดตรงไหนอะ
อืมอย่างนี้
ตรงนี้คุณกิฟเราอยู่นี่
ไม่ใช่มันถึงเปิดคิมรหัสแล้วไงต่อเปิดตรงไหนประตูอะ
หลัง มันมันไม่ใช่คือเหมือนจะเป็นรหัส แยก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ยโอ้ย
อุ้ยเรามี โอ้ สุดยอด
no
ยานระเบิดเลยแล้วมันจะเข้ามาใกล้เราใช่ไหมล่ะหรือว่าเราจะยังไง
สวยแล้ว ที่สุดการชนยานลำนี้
เฮ้ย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 มันเข้ามาใกล้แล้ว
เดี๋ยว ระวังระวัง ระวังโอ้โอ้โหปาดป้าปาดป้าโอ้โหเฉียดเฉียดเออเก่ง
แล้วก็
ตัดชัตเตอร์
ผัด เออ
จบเกม ไอ้โคตรพีค
ลาก่อนคุณครูที่ตายไป
หมอบ
กูลาก่อน
level up มาสอง
อืมแล้วว่าอัพสองเหมือนกันเราเป็นห้าโซล่าเป็นเจ็ดอะดิ
อืม ไอ้แปดแฮะไม่ใช่เจ็ด
เราก็เป็นห้าเหมือนกัน
อ่ะ เราจะสองได้ไงวะโซล่าเราได้ไหมเออในหกนี่หว่าลืมไป
โอเค
โอเค ก็เอรหัสที่กดเมื่อกี้เนี่ยคือรหัสแยกตัวยานเดิมทียานลำนี้มันเป็นยานสองลำที่เชื่อมกันไงเราไปกดรหัสแยก
อ
อืม
ืม
ตัว แล้วปรากฏว่าไอ้ยานลำข้างๆเนี่ยมันดันระเบิดและชิ้นส่วนมาชนยานลำนี้อีกก็ซวยกันไป
โอเคนะคะก็คราวนี้รู้สึก
อ่า โอเค
part นี้จะไม่ค่อยได้บวกกับเอเลี่ยนแต่ได้บวกกับมนุษย์เยอะเกินเยอะมาก โอเคก็
เยอะเยอะเลยแหละ
part หน้าจะเป็นยังไงเราจะได้แล้วว่าต่อไปสุดท้ายไม่ต้องเป็นบอสนางพยานแน่ๆเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางพญาเลย
เออตอนสุดท้ายไงตอนสุดท้ายอาจจะ
จะเหลือ
chapter ไหนก็ไม่รู้นะเกมนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ด
อืม
chapter ใช่ไหมโซละ
ใช่เลยก็ตอน
เพราะฉะนั้นก็คงจะมีสิบเอ็ด part นะคะนี่ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปถึงแม้คุณครูจะตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกแต่เขาก็สามารถกลับมาเกิดได้เพราะเขาเป็น skill เกย์อยู่นั่นเองนะคะ
และ
มอง
skill นั้นก่อนเขาเป็นตัวล่อล่อพวกเอเลี่ยนมาหามากไม่เชื่อก็ลองย้อนไปดูคลิปได้เขาโดนในตัวนั้นเกาะหน้ามาสามตัวแล้ว
อืม
มันก่อแต่ผู้ชายไงมันไม่สนชะนีอะไรวะ
โอเคครับ
โอเคนะคะก็
อืม
ไปเลยนะคะบ๊ายบายชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะไซโยนาระ